ก็จะเป็นอาหารแบบนี้ใช่ไหมคะเนี่ยอาหารแบบว่าปนๆแบบนี้ใช่ไหมพี่นาก็นําอาหารตัวนี้นะคะใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งเอามาผสมนะคะเอามาผสมให้เขาค่อยๆค่อยๆเรียนรู้ไปค่อยๆกินไปเนาะอ่าเหมือนก็หัดให้เขาได้กินอาหารที่แบบว่าจากเอ่อจากปนๆก็คือเป็นเม็ดหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ยเขากินได้อยู่แล้วค่ะเนี่ยให้เขาเรียนรู้ไปนะอ่าเป็นอาหารลูกเป็ดอีกขึ้นมาอีกอ่กอีกมาอีกระดับหนึ่งนะคะ จะมีสารอาหารครบถ้วนนะคะสวัสดีค่ะพบกับพี่นายแล้วนะคะพบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะเช้านี้บรรยากาศแบบว่าแจ่มใสสุดๆค่ะคาดว่าแดดคงจะแรงนะคะวันนี้ท้องฟ้าแบบว่าโปร่งสวยงามมากเลยนะคะวันนี้พี่นาจะพาพี่พี่น้องนนะคะมาดูลูกเป็ดน้อยของพี่นานะคะซึ่งเนาวันนี้เขามีอายุ อ11วันนะว่าเขาโตไปถึงไหนแล้วแล้วพี่นาให้อาหารการกินอะไรกับเขานะคะเพื่อที่จะได้เป็นแนวทางสำหรับพี่ๆน้องๆที่เพิ่งจะหัดเลี้ยงลูกเป็ดบาบารีนะคะเดี๋ยวไปชมกับพี่นาเลยนะคะส่องท้องฟ้าให้ดูก่อนค่ะว่าสวยงามขนาดไหนค่ะพี่นาก็เข้ามาในล้าวลูกเป็ดน้อยแล้วเนาะ พี่นาจะให้ดูว่าเนี่ยเขาโตขึ้นไม่ใช่น้อยเลยนะคะจากการที่ตัวน้อยๆนะ่เนี่ยเขากินอิ่มกันแล้วค่ะเพราะว่าอพี่นามีอาหารให้เขาตลอดเลยเนาะนี่กินอิ่มกันแล้วอิ่มแล้วจะนอนแล้วค่ะอแล้วก็ไปนอนรวงกันอยู่ตรงโน้นอีกเดี๋ยวพี่นาจะให้ดูตรงโน้นเนี่ยลูกเป็ดสิบเอ็ดวันนะคะัวใหญ่แล้วค่ะดูดูโอ้โหเล่นน้ํากันทั้งวันเลยอ่ะอืมเขากินน้ํากินแล้วก็กินแล้วก็เดินไป จุ่มน้ำแล้วก็เออมานอนแล้วเดี๋ยวสักพักก็ไปกินใหม่แล้วก็อึโอ้ยลูกเป็ดจะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกลุ่มนี้มั้งค่ะเขาอิ่มแล้วนะคะเนี่ยอิ่มแล้วนอนซุกกันแล้วนอนซุกนอนนอนขี่กันใหญ่เลยออกมาหน่อยสิลูกเน่ยังยังยัง,ยงออยู่ก้าตัวเหมือนเดิมนะคะไม่มีไม่มีเป็นอะไรเนาะเนี่ยก้าตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวค่อนข้างโตแล้วนะไม่ยอมเดินออกมาให้ยายดูเลยเดี๋ยวพี่นาจะจับให้ดูเขาโตแล้วเขาโตแล้วแหละนี่นี่นไม่ใช่ตัวแล้วไม่ใช่เล็กๆก็ดูนี่นี่ตัวไม่ใช่เล็กๆแล้วนะคะเนี่ยใหญ่มากแล้วนะคะเนี่ยเห็นไหมโอ้เดอดรนเดืวยล่นเดวนโอ้ยหล่นแล้วหล่นแล้วหล่นแล้วจะนอนกันหนีพี่นาใหญ่เลยมาตรงนี้ลูกมาตรงนี้ มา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 ไปทงอเลยไปไปใหญ่ยยกวนอีกแล้วนะน่ารักค่ะเนี่ยมาหมาวมารวมกันเลยเขาชอบอยู่รวมกันเป็นกระจุกกระจุกแบบนี้เลย่าเขาชอบกอดกันอย่างนี้เนี่ยตัวก็จะมอมแมมเนาะเล่นน้ำมัง่งเล่นดินมั่งนะประมาณนี้เดี๋ยวพี่นาจะให้ดูอาหารเขานะคะ เขาเลี้ยงง่ายคะ่ะมีอาหารมีน้ำไว้ให้ทั้งวันเขาก็กินทั้งวันเดี๋ยวพินาจะให้ดูอาหารพ่นาค่อยๆเปลี่ยนอาหารค่อยๆสอดแทรกไปเรื่อยๆนะจากอาหารปน่ปนๆนะก็กลายเป็นอาหารที่มีเป็นเม็ดขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะใครก็หัดกินนะคะก็จะเป็นอาหารแบบนี้ใช่ไหมคะเนี่ยอาหารแบบว่าปน่ปนๆแบบนี้ใช่ไหมพินาก็นําอาหารตัวนี้นะ,ะใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งเอามาผสมนะคะ เอามาผสมให้เขาค่อยๆค่อยๆเรียนรู้ไปค่อยๆกินไปเนาะอ่าเหมือนก็นหัดให้เขาได้กินอาหารที่แบบว่าจากเอ่อจากปนๆก็คือเป็นเม็ดหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ยเขากินได้อยู่แล้วค่ะเนี่ยให้เขาเรียนรู้ไปนะอ่าเป็นอาหารลูกเป็ดอีกขึ้นมาอีกอ่าอีกมาอีกระดับหนึ่งนะคะเนี่ยจะมีสารอาหารครบถ้วนนะคะที่น้าก็หัดให้เขากินตัวนี้ด้วย มันจะมีตัวน้อยตัวหนึ่งที่ตัวไม่ค่อยจะทันเขามีตัวหนึ่งนะตัวนี้ตั้งแต่จะเกิดทีหลังเนี่ยยตัวนี้ยจะน้อยกับเขานอกคณะก็ตัวใหญ่เลยเขาก็กินได้เห็นไหมฮะเนี่ยเขาก็กินได้กินได้เขาจะชอบกินน้ํากินข้าวแล้วก็กินน้ํานะเดินอนีางเงี่ชาติยานของลูกเป็ดเนาะเนี่ยกินข้าวกินน้ากินข้าวกินน้ํานะอ่าตรงนี้อ่าก็อ่าล้าวของเขาเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะแดดก็จะส่องนะคะ เด็กๆก็จะส่องลำไรเข้ามาถึงนะคะพินาก็ให้เด็เผาผ่านด้วยนะฆ่าเชื้อไปในตัวแล้วก็จะมีน้ําสะอาดๆให้เขาอย่างนี้นะในไม่สะอาดแล้วนะกินไปกินมาก็เปื่อนแล้วนะเดี๋ยวต้องคอยเปลี่ยนให้เขาเนี่ยนี่พินาก็ใช้น้ํายาไบโอนะผสมให้เขาแต่ที่นี้พอสักพักหนึ่งพินาเจือจางน้อยที่สุดนะอย่าใส่เยอะนะอ่าเห็นไหมมันก็จะเป็นการที่แบบว่า รักษาป้องกันไม่ใช่รักษาป้องกันโรคหวัดนู่นนี่นั่นเลยเขาไปเลยนะคะเนี่ยตัวเขาใหญ่แล้วนะใหญ่แล้วเนะี่ยลูกเป็ดเนาะธรรมดานะคะลูกเป็ดไม่ใช่ลูกไก่เขาก็จะชอบเล่นขี่ดินขี่โคลนอะไรแบบนี้เนาะอ่าอันนี้พินาก็ไม่ได้ใช้อ่าไม่ไม่ได้อบด้วยไฟแล้วนะกลางคืนอะ่ะให้เขานอนแบบธรรมชาติเลยเขานอนอ่าเป็ดเวลาเขาจะมีอากาศเ,ย,เย,ย็นๆเนี๋ยเขาก็จะนอนรวมๆกันเขาก็จะอุ่นค่ะ ่าไ,ไ,ไม่ได้ไม่ได้เอาไปเข้าไปนอนในไฟอบแล้วนะคะไม่ได้ไม่ใช่แสงไฟอบแล้วนะให้นอนธรรมชาติได้เลยสิบเอ็ดวันนะคะสิบเอ็ดวันวันนี้แล้วตัวโตวต,วตัวไม่ใช่เล็กๆแล้วเน,นี่ยตัวใหญ่เนี่ยใหญ่มากเลยนะเนี่ยน่ารักเผลอแป๊บเดียวค่ะเหมือนที่คอกแรกของพินาเผลอแป๊บเดียวนะประมาณอ่าเดือนกว่าเดือนครึ่งนี่ก็โหย เริ่มแบบว่ามีขนปีกแล้วค่ะเนี่ยวิธีการเลี้ยงนะอย่างที่พี่นาเคยบอกอะ่ะเอออ่าเวลาเขาเล็กๆก,ก็จะให้กินอาหารที่มันเป็นเกล็ดๆนะคะเป็นเก็ดน้อยๆน,นะคะเริ่มเริ่มแรกเลยเพราะเขาเกิดมาได้ตัก3สามวันนะ ช่วงระยะเวลาสามวันเนี่ยเขาอยู่ได้โดยที่เขาไม่ต้องกินอาหารได้เพราะว่าเขายังมีสารอาหารจากไข่แดงที่เลี้ยงเขาอยู่นะอาหารในไข่ก็ยังมีให้ยังมีอยู่ในตัวเขาเนาะอ่าเริ่มตั้งประมาณวันที่สามหรือวันที่สี่เต็มๆเนี่ยเขาก็จะเริ่มเดินขึ้นมากินอาหารแล้วค่ะเขากินได้เลยค่ะลูกเป็ดอะ่ะเขาไม่ต้องร้อยไข่ป้อนเนาะพินาก็จะให้ให้ให,ให้อาหารป่นๆนะเนีน่ยปน่ปนๆแบบนี้ให้เขานะเพราะว่าตักประมาณเข้าวันที่สิบอย่างเนี้ย สิบสิบเอ็ดเนี่ยพินาก็จะเริ่มเปลี่ยนอาหารให้เขาแล้วแต่ว่าอาหารเก่าก็อย่าเพิ่งทิ้งนะอย่าเพิ่งทิ้งใส่ลงไปด้วยนะคล้ายว่าอาหารให้เรียนรู้อาหารใหม่แต่อาหารเก่าก็ยังคาอยู่นะคะคืออ่าให้เขาค่อยๆปรับเปลี่ยนไปเดี๋ยวสักพักหนึ่งอ่ะอาหารปน่ปนๆพินาก็จะไม่ให้แล้วก็จะกลายเป็นอาหารเม็ดเม็ดเล็กๆทั้งหมดเลยนะมันก็ไม่ได้เม็ดใหญ่อ่าเม็ดเล็กๆเนี่ยก็ประมาณนี้นะเนี่ย อาหารก็จะเป็นอาหารนี้แต่แรกมันจะป่นเลยนะอาหารตอนแรกมันจะป่นแบบนี้เลยป่นป่นแบบป่นปี้เลยนะค่อยๆมาก็จะเป็นอาหารผสมแบบว่าเป็นเม็ดเม็ดขึ้นมาหน่อยให้เขาหัดกินนะอ่านพวกนี้ก็จะเป็นอ่าจะมีปลาป่นนะคะจะเป็นปลาป่นแล้วก็ข้าวโพดธัญพืชบดอะไรพวกนี้นะกระถินบดอะไรพวกนี้เนาะกระสอบนึงก็อยู่ที่ราคา สี่ร้อยกว่าบาทนะกระสอบใหญ่ๆอ,ะอ่ะกระสอบกิโลเนาะพี่นาไม่ได้อ่านแต่กระสอบใหญ่มากๆอะ่ะก็อยู่ที่ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะแต่ตอนเล็กๆอ,อย่างนี้พี่นาไม่ได้ซื้อยกระสอบนะพอโตที่จะซื้อยกระสอบเนาะพี่นาก็จะให้แบบว่าซื้อมาเป็นกิโลนะคะซื้อมาเป็นกิโลโลละสามสิบห้าบาทเนาะสามกิโลร้อยเนาะพี่นาจะซื้อมาให้แค่นี้ก่อนเพราะว่าเขาน้อยอะ่ะ เขาไม่ลูกเป็ดไม่เยอะแต่เดี๋ยวเวลาเขาโตแล้วอย่างพวกที่หลายเดือนแล้วนะโตโตที่แทงขนปีกแล้วนะพินาซื้อยกกระสอบแล้วค่ะแล้วก็เด็ดผักเด็ดหญ้าในไร่ในสวนให้เขากินควบคู่ไปด้วยนะฮะที่สําคัญคือน้ําต้องสะอาดนะคะเปลี่ยนน้าบ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวพินาก็จะต้องมาเปลี่ยนให้เขาแล้วจ้ะครับพินาก็พามาดูลูกเป็ดอายุสิบกว่าวันเนาะ สิบเอ็ดวันว่าโตไปถึงไหนแล้วแล้วเขากินอาหารการกินอย่างไรนะเผื่อว่าพี่ๆน,น้องๆมือใหม่หัดเลี้ยงอยากจะเลี้ยงลูกเป็ดบ้างเนาะพินาก็ทําคลิปนี้ฮะจะอัปเดตมาไปเรื่อยๆกระทั่งเป็ดโตนะคะอ่าพี่ๆน,น้องๆจะได้รู้ว่าเราเลี้ยงเขายัางไงนะคะจ้าและพบกับพินาบ้านสวนฟาร์มใหม่นะคะถ้าชอบคลิปนี้ของพ่นานะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเป็นกําลังใจให้พินาบ้านสวนฟาร์มด้วยนะคะ ได้พบกาไหนคลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะเขาหนาวนะเนี่ยอากาศเย็น